ต่อไปนี้การเมืองหรือไม่เอาเป็นว่าคนในแวดวงการเมืองไปยุ่งกับเรื่องนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
เรื่องของสจ.กอล์ฟสงขลาจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ตอนนี้ทุกคนพูดถึงเยอะมากค่ะพี่ดนัย
โอเค จำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อวานเราเปิดหน้าเปิดตาใครเป็นใครในแก๊งสามกอ
ณสงขลา
แห่งสงขลา
ใช่
จำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคนบอกให้ ขยี้ต่อค่ะมีคนฝากมา
ที่ต้องพูดถึงสามกอสงขลาก็เพราะว่าหนึ่งในสามกอก็คือกอกอฟกอฟไหนกอฟสิรดนัย
กระทืบ
ลูกชายสสถึกประชาธิปัตย์
เพิ่งก่อเหตุอ่ะเมื่อ11 เนี่ยเอง
มีคดีกระทืบตำรวจอ่ะเอากันชัดๆย่อเรื่องมีคดีกระทืบตำรวจ
11เนี่ย 11เนี่ยสดสดร้อนๆส่งคนไปกระทืบนะ
อีกสองกอ
ก็ดังนะ
แห่งแก๊งสงขลา
ก็ดังนะ
เมื่อวานเราก็เปิดหน้าเปิดตาไปแล้วนะ อีกหนึ่งกอก็คือกอกอฟเช่นกันแต่เป็นกอฟปิติพลเอกอุรุ
ค่ะ ค่ะ
ลูกชายอดีตสสประชาธิปัตย์
ค่ะ
คุณประพรตายไปแล้ว
คุณประพรไม่อยู่ละ
กอสุดท้ายก็คือกอกิจ เต็มๆก็คือชนนพัฒน์นาคสั้ว
ค่ะ ท่านสส
ทั้งสามคนเนี่ยนะว่ากันไปแล้วนะ โดยศักดิ์หรือโดยชั้น ถ้าดูจากกระดูกนะ
ค่ะ
พี่ใหญ่ของสามกอก็คือ พี่กิต
กฤษชนนพัฒน์
ชนนพัฒน์นาคสั้ว
นักสู้
จำได้ใช่ไหม
เป็นสสเขต4 สงขลา
โอเค เอาเป็นว่า รอเลยวันนี้1ใน3กสงขลาจะมาเปิดใจในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
รอติดตามแล้วกันนะคะจะเปิดใจ
โอเค
เต็ม